ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิ๊ง ปิ๊ง ปิ๊ง
ใต้ร่มใบบุญ ท่านเจ้าคุณสิริเทพศิลวิสุทธิ์ บารมีไม่เคยสิ้นสุด พ่อไม่หยุดสร้างคุณความดี วันโลกเดือดร้อนภัยร้ายกัดกร่อนคุกคามยามนี้ เมตตาธรรมแผ่บารมี ช่วยโลกวันนี้มีความ มาส่องโลก บารมีผลบุญสาธุขอพุทธคุณช่วยสวดมนต์ให้โลกสุขี รวมใจทุกทางจุดเทียนสว่างทางทวี ยามโลกมืดมนเช่นนี้อาศัยแสงเทียนเป็นธรรมส่องทาง ใต้ร่ม
มาร์คส่องโลกหนึ่งมาร์คส่องโลกสองมาร์คส่องโลกสามมาร์คส่องโลกสี่มาร์คส่องโลกห้ามาร์คส่องโลกหกมาร์คส่องโลกเจ็ดมาร์คส่องโลกแปด
ท่องมาฮักส่องโลกจะพบโชคพบบุญ บารมีเพิ่มพูนเกิดกุศลทันตาท่องมาฮักส่องโลกจะพบโชคเมื่อภาวนา รวยถึงชาติหน้าเมื่อภาวนาทุกวัน ครบรอบ4 ปีบารมีลิขิต เพิ่มพูนชีวิตด้วยฉลากจักรพรรดิ สักส่องแสงเพิ่มบารมี มาร์คส่องโลกสุนทรีคัดคำพีจะเพิ่มบุญ หลายร้อยโครงการที่หลวงพ่อมาก่อท่านคือพ่อผู้สว่างเห็นธรรมบวชพระตลอดปีบวชชีน้อมนำวันละบาทมันทำบุญไว้จะมั่งมีบวชพระบวชชีคัดคำพีมาร์คส่องโลกจะมั่งมีโชคหยุดตายหายป่วยพลันครบรอบ4 ปีเมื่อ20 กุมภาพันธ์ท่องมาร์คส่องโลกนั้นทุกท่านจะสุขใจ
เจริญพรคณะศิษยานุศิษย์เจริญจิตภาวนามรรคส่องโลก แล้วบริษัท ATS โดยมิตรดีแล้วก็
เจ๊หมอก
เสหมอก
ครับร่วมบุญมา 25,000
พระอาจารย์ก็นำบุญมาฝากวันนี้นำบารมีมาให้ เราได้บวชพระ3รูปเป็นพระที่ได้วิชาสว่างแล้ว ไปเที่ยวโลกละเอียดได้ อย่างไม่มีข้องขัด เป็นการบวชพระ2ชั้นเลย พระนอกพระในพระแท้ ก็ให้เรานึกถึงบุญนี้ เวลาจะทำอะไร ก็ให้สำเร็จทันที ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นได้ ด้วยบุญบารมีที่เราได้ทำไว้ดีแล้วนี่แหละ สาธุอายุวโนสุขังพลัง
ให้แต่เจ้าหน้าอาจารย์
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น